จะไปท้ายใหม่สองพันยี่สิบสตาร์ทรถไม่ได้เปิดแจไฟผ่าหมาก ตรงรุ่นนะครับเสียบได้เลย ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไฟหลี เปิดไฟหน้ายศ เปิดไฟหน้า โอเค อย่าเบรก ปิดไฟเลี้ยวดิ โอเค มาดูขอบ ขอบชิดนะครับปกติไม่มีอะไร
ไฟท้ายอีซูซุ All New D-Max สองพันยี่สิบ สวย ถูก และดี ประกันการันตี หก เดือน หงุดหงิดสกิด J-PART ได้จ้า